จ้า
โอ้โห โอ้โห
อร่อยจนล้น
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ
ก่อนที่มาเข้าประเด็นเนาะพี่น้องเฮากะสิมากินตำหมี่ขาวแซ่บๆนำกันเนาะ
แม่น
มื้อนี้กะสิพิเศษแน่เพราะว่าน้อง
เป็นฝีมือ <laughs> น้องน้อยเด้อพี่น้องน้องน้อยตำสู่กินมื้อนี้
น้องเป็นคนตำพี่น้องเอ้ย ตำหมี่ขาวใส่ย่อแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเนาะ
ใส่จุ้งด้วยกุ้งกามใส่ช่องฟิตไว้ตั้งแต่มื้อมาแต่พัทยาพู้นพี่น้อง <laughs>
สิให้อันโตเกียวกับสาวซุก ลองซีเบิ่งฝีมือน้องน้อยมันรสชาติแบบนี้มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำมาพี่น้องมาลองชิมเบิ่งก่อน
อุ๊ย เป่าเปา
อืมรสชาติ
อร่อยไหม อืม
นี่คืออัน
อื้อหือ
ขนมจีนน้ำปลาร้าเลย <laughs> แซ่บอยู่พี่น้องฝีมือน้องน้อยมื้อนี้
เดี๋ยวจะมาถามความคิดเห็นโตเกียวกับสาวซุกเนาะ <laughs>
ถาม FC นำ <laughs> ตำหมี่ขาว ก็เฮาบ่เคยตำ
ยังบ่เคยตำจักเทื่อ
น้องน้อยเห็นเขาเจ้าตำเป็นตาแซ่บอาจารย์ ส่วนหลายเฮาสิมักตำข้าวเปียกตำ เฝอเนาะ
รสชาติฝีมือตัวเองกะถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ลมหนาวคือเก่ามื้อนี้ค่ะ
หนาวเนาะมื้อนี้ เนื้อกุ้งเด้งมาก หนูเอาลูกชิ้นให้อังเปาหน่อย อันนั้นก่อน
หงาย
เข้าดัง เอา ช้อน
หืม
เอา
ความบ่ได้เด้องานนี้
เพราะว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆ
อร่อย
<laughs> แซ่บอยู่เด้พี่น้องแซ่บอยู่
มื้อนี้เราบ่ได้มากันสองคนเด้อพี่น้องสาวซุกก็มาคือกัน แต่ว่าเพิ่นเข้ามา
ความนี้ได้ซอสเด็ดเลยพี่น้อง เอาลงน้อยปลาเส้นน้ำเดียวกันแล้ว
มื้อนั้นพาเดี๋ยวไปซื้อมังโมกับโตเกียวเนาะอยู่แกงแฮะ ซื้อมาน่ะบ่แดงซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่แดงแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งอะเหี่ยวพี่น้องว่าสิถ่ายคลิปอยู่ ผัด
กินก่อน
ย่าแล้วว่ะ กินตอนแลงเลยบ่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอเค คือเฮาก็ลืมสังเกตขวัญเพิ่นเนาะ
แม่น อีกหน่วยหนึ่งสังเกตควันแต่ว่าเหี่ยว
เหี่ยว
เหี่ยวแดดไปแล้ว
แก่แดดเด้
หน่วยละ20 บาท
บ่แม่นเว้าเด้อพี่น้องฝีมือมันแซ่บอีหลี <laughs>
แซ่บอยู่พี่น้อง
อืม
อหลีอยากคือน้ำข้าวปุ้นน้ำปลาร้าอหลี
บ่
คือข้าวปุ้นน้ำปลาร้าเป๊ะเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาใส่ปลาร้าหอมปลาร้าอันนั้นค่ะ
แม่นแล้ว
มันแซ่บมันหอม
ปลาร้าสะหวันนะเขตนี่แซ่บ
ลุกดิก
อืม
มาแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ
ให้เจ้าสุกลองซิมเบิ่งน้องน้อยตำ
ลุกดิกลุกดิก
น้องหอมปลาร้าขนาดเลย
โบะ
หอมปลาร้าโชยมาเลย
ขออภัยกับน้องหมาเฮาเด้อพี่น้องเพิ่นดื้อแฮง
ชุลมุนขนาดพี่น้องเป้าๆกระดื้อขนาด ป้าโตน้อยๆแต่ว่าขยกขึ้นขยกขึ้น
ข่มบ่ได้นะ
เฮ้ย
แบบ
ตำหมี่ขาว
แบบสิว่าจั่งใดพี่น้องคืออันข้าวปุ้นหยังก็
ขอบคุณน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ข้าวปุ้นน้ำปลาร้า
เพราะว่าใส่อันผักกะหล่ำกับผักบุ้งพี่น้อง
แม่นผักบุ้งลวกกะหล่ำลวก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้ว
ดุกดิกดุกดิกมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่
ลูกดิกอย่าดื้อ ผ่านพี่น้อง
ดุกดิกเป่าๆกลับมา
ซูนกล้องแหละ
บ่เห็นโตเกียวบัดนี้
เห็นอยู่
อืม
ขอชิมกุ้งก่อนเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เอาไว้ให้ป้าเป้าอัน นี้ลูกดิกลูกดิก
มาคือกันเรียกมาพี่เรียกประคัดหยัง
อ่างเปาน่ะดื้อดื้อพี่น้อง
สิบ่ปล่อยเพิ่น
ตัวน้อยๆแต่ว่าหันหัน
สิบ่ปล่อยเพิ่นเด้อบาดนี้
จับไว้แบบนี้เอาลงมา ออกมาได้เลยแบบ ไม่มีเรื่องอย่างมาลามัน
มื้อนี้เนาะพี่น้อง
เรียก
ที่มาถามความคิดเห็นโตเกียวแล้วก็สาวซุก
อืม
แล้วก็ พี่น้อง FC บ่ทุกท่านเนาะว่า ถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะ สิมีความรู้สึกแบบใดแล้วก็สิไปหรือว่าบ่ไป
<laughs>
ก็คือ
อังเปา
น้องน้อยเนาะ
อ่าฮะ
ได้ซองงานแต่งมาพี่น้องมื้อนี้
เลยงานแต่งแฟนเก่า <laughs> งานแต่งใคร
ซองงานแต่งฮะ
หืม
ซองงานแต่งแฟนเก่าแล้วพี่น้องอยากถามโตเกียวกับสาวซุกว่า ถ้าเฮามีซองงานแฟนเก่ามานี่เฮาสิไปบ่พี่น้องหรือว่าบ่ไป
เงาออกแล้ว
แต่น้องน้อยบ่ได้คิดหยังเลยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันผ่านมาหลายปีแล้ว
ถ้าว่าบ่ได้คิดบ่ได้ซีเรียสอิหยังก็ไปได้สำหรับสาวซุกเนาะถ้าว่า
โตเกียวเลย
แบบ
ถ้ามีหมู่ค่ะไป ถ้ามีหมู่ไปไป
ก็ถ้าว่าบ่ได้คิดบ่ได้เครียดซังหยังกันก็ไปได้ สำหรับสาวซุกถ้าว่า มีความคิดก็สิไปอีกแบบเนาะ
แม่นแล้วถ้าเป็นพี่น้อง FC เด้ถ้ามีซองแฟนเก่ามานี่พี่น้อง FC สิไปบ่เนาะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยเด้อ แต่สำหรับน้องน้อยนี่เฮาบ่ได้คิดหยังแล้วเนาะแต่ว่าน้องน้อยน่ะคาเวียกพี่น้อง
แม่น
มื้อนั้น
มันวันที่ใดนี่
วันที่27
อืม
ติดธุระ
ติดธุระแบบ ไปบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็สิ แสดงความยินดีกับเพิ่นอยู่เนาะ
คืออัน อาทิตย์ก่อนเนาะพี่น้องก็มีอันหมู่อยู่เชโน เพิ่นได้อัน รับข่าวอันจากแฟนเก่า แฟนเก่าส่งไปบอกว่า
อืม
อัน ข้อยสิแต่งงานแล้วเด้อจั่งซั้นจั่งซี้นะแบบคล้ายๆแบบคือส่งบัตรเชิญแต่ว่ามันไกลแต่ว่าเล่าเอาทางโทรศัพท์หั้นแหละ ก็ส่งไปบอกคือกัน แล้วหมู่ก็มาถามคือกันว่า อันสิไปบ่เรานี่จั่งซั้นจั่งซี้นะ เราก็ถามเจ้าของเพิ่นคืนเจ้าของเพิ่นก็ว่า บ่ได้เสียดายเงินดอกเรื่องไปเราไปได้บ่ได้เสียดายเงินใส่ซองดอก <laughs> เพิ่นว่านะใส่ให้อยู่ดอกจักประมาณ500 บาทว่าซั้น แต่ว่าอันก็งงว่า คือยังฮอดหั้นนะคือยังฮอดแบบว่าทั้งที่จริงเลิกกันไปแบบ
สงสัยแบบเลิกกันด้วยดีเนาะก็เลย ฮอต
คือผู้อันที่สาวซุกเว้าเลิกกันบ่ด้วยดี
บ่ดี
อืม
ก็คือแบบ ห่างกันไปเรียนปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็คืออัน ตีตัวออกห่างแล้วก็ไปลมคนใหม่
อืม
ไปลมคนใหม่แล้วผัดบัดนี้แหละมาเปิดโต แล้วเขาก็เข้าใจว่าที่ว่าตีโตออกห่างนี่ย้อนว่าไปเรียนไกลไปเรียนไกลแล้วก็ มาลมผู้อันไกล แล้วเอาบัดนี้แล้วพัดส่งข่าวบอก
อืม
หั้นนะ
บ่สมควรในแบบนั้นเนาะแสดงว่าเลิกกัน
หรือว่าบอกย้อนว่า
ไม่ดี
ครอบครัวทั้งสองรู้จักกัน ยังฮักแพงกันอยู่
อืม
ทั้งพ่อแม่ ทั้งผู้บ่าวกับผู้สาวนะยังฮักแพงกันอยู่
ถ้าน้องน้อยบ่คาเวียกน้องน้อยสิไปบ่
แต่
บ่
เอา
อ้าว
เจ้าของงานบ่ ไม่ว่าบ่คิดหยัง
แบบ จักสิไปเพื่อหยังพี่น้อง
อืม
เพราะว่า เนาะแบบที่ผ่านมามันก็เออแม่นอยู่ แต่ตอนนี้มันก็เขาคิดจั่งใดเขาจั่งฮอดเราเนาะ
อืม
อืม
ไปมันก็บ่มีผลประโยชน์หยังกับเรา
ถ้าน้องโตเกียวบ่ได้คิดหยังสมมุติเขาฮอตเนาะ
บ่ไป ย้านหมู่ล้อ <chuckles> ย้านหมู่ล้อ
ถ้ามีหมู่ไป ล้อให้หยังล่ะ
<chuckles> แต่ว่า
ยันไห้บ่ <laughs>
หมู่ หมู่หลายบ่หมู่หลายคนเนาะเพิ่นก็สิบ่เข้าใจว่าการที่เราล้อแฟนเก่ากับแฟนเก่าหั้นนะ
โอ้
แบบเออเราเคยคบแล้วเป็นหยังเราคือบ่ได้กันหั้นนะประมาณนี้
อืม
อืม
เราเลยว่าเออ
บ่ไป
หลายคู่แล้วที่น้องน้อยอะเห็นมาหั้นนะแบบบางคนก็ไปไห้อยู่งานแต่งเพิ่นแหน่
อืม <laughs>
ก็มีหลายคนก็ไปเนาะ
จักหน่อยเพิ่นว่าเอ้า น้องน้อยเป็นหยังเสื้อก็เปียก <laughs> เสื้อก็เปียก
อืม
น้องน้อยไปเป็นหยังน้องน้อยเอาเสื้อก็เปียก
อืม
เบียร์เหีย <laughs> เบียร์เหียใส่เสื้อ
ตูดหลายโพด
อืม
ตูดหลายโพดพี่น้องเอ้ย
คิดว่าหมู่เนาะสิแท้ได้ซอง
อืม
แต่งแฟนเก่าเป็นไผแล้วเอามาให้ว่านี่ได้ยินแต่หมาเห่าแวบๆเนาะ
เพิ่นแหละมาเอาให้เอง
อืม
อ้าวบ่
อืม
บ่ว่า
เพิ่นมาแต่ไทยแล้ว
อืมมาแต่ไทยไปทำงานอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ไปทำงานนำกัน
อืม
กับแฟนเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาแต่งงาน
เป็นหมู่กันนี่แหละแฟนเพิ่นก็ได้ เป็นแฟนเก่าเดะ
อืม
ผู้บ่าวเพิ่นก็เป็นแฟนเก่าว่ะ
แฟนเก่าไผ
แฟนเก่าเพิ่นน่ะ
อืมแล้วมาคบกันคืน
อืม
บ้านนาสะโนด ดอกมังเงี้ยว
กินไปกินมาคือเริ่มเค็มว่ะ
แล้วลูกชิ้นหอมแซ่บอยู่เลยลูกชิ้นฮ้านใด
อืม
เอามากิน
แกงแฮะ
อืม
น้องน้อยคือบ่กินกุ้งล่ะ อือ
หึ
หวานแซ่บกุ้งกันเลย
ขอกินอีกตัวหนึ่งก่อน แซ่บคือเก่าพี่น้องกุ้งมาแต่
ฮะ
พัทยา
ความคิดแต่เราหั้นนะ คือเราสิแต่งงานแล้วเนาะ
เฮาสิฮอดบ่แฟนเก่าบ่
เราก็ยังบ่ฮอดเลยแฟนเก่าหั้น
เนาะ
เพราะว่า
ยายเขาเบ้าใส่
อืม บ่เดะเราก็ย้านเดะ
ย้านหยังเออพี่น้อง ไผเห็นข่าว
ย้าน
อยู่ลาวหรืออยู่ไทยน้องน้อย
อยู่ลาว
ที่ว่าอัน
ภาคเหนือ
ไปยิงเจ้าบ่าวเสียชีวิตนะพี่น้องกลางงานแต่งเลย
อืม
อันนี้เราก็บ่ฮู
ยิงเจ้าบ่าวเสียชีวิตกลางงานแต่งแบบ
้ต้นตออันชัดเจน
เพิ่นเพิ่นว่า คนที่มางานค่ะคือคนบ้านี่คล้ายๆว่าถูกจ้างมาพี่น้องเฮ็ดคือคนบ้าแล้วก็จับปืนปืนคล้ายๆปืนของปลอม ปืนปลอมเฮ็ดจับปืนออกมาลิ้น เฮ็ดเต้นคือคนบ้าไปแล้วผัดยิงเจ้าบ่าวเสียชีวิตพี่น้อง นั่นแหละย้านแบบนั้นแหละ อ่ะเพิ่นว่าอาจจะเป็นผู้บ่าวเก่าหรือว่าแฟนเก่าที่เลิกกันแบบ บ่ค่อยดีอะนะเลิกกันด้วยดีไม่ดี
แต่สำหรับสาวซุกเนาะพี่น้องถึงว่าสิเลิกกันด้วยดีหรือว่าบ่ด้วยดีเนาะถ้าว่าเลิกกันไปแล้วเนาะ
บ่สมควรเนาะ
เลิกกันไปแล้วนะ เขาสิเอาไผก็คือแบบ แล้วแต่เขาซะเนาะบ่ไปรำควรเนาะ
อืม
แม่นๆ
แม่น
ปล่อยอัน ให้เขาเจ้าไปตามทางของเขาเจ้าหั้นแหละว่าซั่นซะ
แม่นแล้ว
เราก็ตามทางของเรา <laughs> จักหน่อยสิเกิดเรื่องแบบนี้อีกพี่น้องบ่แล้ว
อืม
พากันเว้าอยู่ช่วงหนึ่งว่า โอ้ยว่าเฮ็ดงานแต่งคุมื้อนี้ก็มีความเสี่ยงเนาะพี่น้องว่าสิเชิญแขกแต่ละคนนี่ต้องแบบ เบิ่งให้ดีซ้ำบ่หนำบ่มีซองซ้ำมาแบบว่ารู้ว่าแฟนเก่าอันแต่งงานเขาว่า แบบว่าจบไม่สวยหั้นนะก็เลยมาทำลายงานแต่งก็มีได เราต้องให้คนน่ะ
อืม
ไปเฝ้าหน้างานแต่งอีกว่า อันแขกที่เราเชิญมาค่ะมีคนที่เรารู้จักบ่หรือว่ามีคนอื่นที่เราบ่รู้จักมานำบ่นะเราต้องแบบ เบิ่งดีๆ
แม่น อีกอย่างหนึ่งอะ
หือ
แฟนเก่าไปงานแฟนเก่าเนาะเห็นแบบแต่งตัวคือรวยนะ
<laughs> เป็นหยังไปขิงวะ
แต่งตัวคือรวยแบบไปสวมตัวเองเป็นเจ้าบ่าว
<laughs>
ไปกอดเจ้าสาวแล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซมาเลย
เขาเจ้าเฮ็ดตลกติ
อืมตลก
<laughs>
บ่น่าเชื่อนกน้อยสิได้ซอง
อืม
บัตรเชิญ
คนน่าเชื่อพี่น้องเอ้ย
ใส่500 กีบพอลุงน้อยว่ะ
แฟนเก่า อืม คันเราบ่ได้ไปกินพู้นว่า <laughs> 500 กีบ ก็ยังมีหลายคนเดะเลิกกันไปก็รักแพงกันคือเก่าเนาะแบบ งานแต่งแฟนเก่าก็ไปในฐานะหมู่ที่ดีแบบ
อืม
ยินดีอีหลีหั้นนะพี่น้องก็มีหลาย หลายคนก็ยังฮอตเนาะ ผู้บ่าวเก่าผู้สาวเก่า
อยากไปกินลาบงัว
ฝั่งลาวเราอั่น มักกินแบบว่าลาบไปงานแต่งพี่น้อง
<laughs>
มักกินลาบ
อืม
ลาบอันลาบดิบหั้นนะ ถ้าว่าบ่มีอันลาบตัวนั้นน่ะย้านถูกสาปเบิดบ้าน
แม่นนะ อืม
<laughs> แบบว่า
ต้องมีลาบดิบลาบสุกลาบงัวพี่น้อง
แม่น ลาบดิบลาบสุกมันเป็นฮีตคองมันต้องมีลาบ
แม่น
และผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะ บางคนก็มักบางคนก็บ่มักก็มี มักลาบ ดิบลาบสุก
แต่ว่าบ้านนี่ค่ะดองแซ่บเออดองแซ่บอะ
กับข้าวแซ่บบ่หรือว่าจั่งใด
<laughs> กับข้าวแซ่บ บ้านอันนี้เราเคยไปดองหมู่นงน้อยนะพี่น้อง
อืม
แม่นแล้วเนาะ
กินลาบงัวแซ่บแซ่บเสียดายขี้ฝุ่น ฝุ่นแบบมันตีมาไวนะเราก็เลยแบบ
เบียร์ก็หาเย็นอ้าตะ
ขี้ฝุ่นเต็มเลย
เพื่อสิเข้าไปฮ้อนพอดีหัวแดงนะพี่น้องคันว่าบ่มีหมวก
แม่น
แม่น
ไกลได้บ้านนาสโนดก็ได้
คือเฮาไปฮอดว่าแฟนเก่าจำตัวเองบ่ได้แดงจนพูนอยู่
หัวแดง ถือขี้ฝุ่นยามนี้นะ
อืม เดี๋ยวสิกินตื่มอีกหลังใหม่แซ่บๆ
เราทุกวันอิ่มนะพี่น้องก็เลยกินบ่ได้หลาย
อันตัวเองต่ำนะห้ามว่าบ่แซ่บนะ
<laughs> แซ่บอยู่แซ่บอยู่พี่น้องมันอยากอิ่มน้องน้อยต่ำหลายอะหลี
อืม
จนว่าล้นอันนี้พี่น้องเลย
บ่
มันบ่มีสีสันเนาะมันบ่มีของเล่นเด้อพี่น้อง
ว่างมังเล่นน้องน้อยพอได้สุก
มาเล่นไก่ ซุกหน่อยน้อยไก่ซับ
อืม อืมใช่ความไปเกิน
ไก่ไปลอยกินก่อนแล้ว
มักเผ็ดอันนี้บ่เก็บไปตามใจแฮ่งเผ็ดจี๊ดคักอันนี้ เป็นเหงื่อน้อยนะ
เผ็ดเกินเนาะหนุ่มเผ็ดอันนี้
อืม บ่ได้เผ็ดปานใดเด้อพี่น้องรสชาติน้องน้อยแหละแบบนี้เนาะ
อืม
<laughs>
อืม
เดี๋ยว
คือข้าวปุ้นน้ำปลาร้าอีหลีเลยแบบลวกอันผักบงผักกะหล่ำมาแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าคนใส่พริกป่นเนาะ
แม่นพี่น้อง เป๊ะ
เป๊ะเลย ใส่มะนาวหน่อยหนึ่ง
อืม หนาวพี่น้องเอ้ยช่วงนี้จะเป็นหวัด
หนาวแล้ว
มื้อนี้ค่ะพี่น้องหนาวเบิดมื้อลมแรงพัดแต่แบบอันขี้เถ้าไฟมาตั้งแต่ทุ่งนาบ่อนไฟไหม้หั้นนะเต็มเบิดเลยโต๊ะตั้งอิหยัง
แม่น
อืมแม่น
หาดำเบิดป๊าบ่ไหวบ่ไหว
เต็มเฮือนเลยทางใน
อืม มีแต่ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นดำๆลอยมา อิ่มบ่น้องน้อยบ่แม่นแล้วแผ่วข้าวแลงเลยบ่นี่
นั่นสิกินต่อให้แล้วเขาแรงเลย
หายแล้วพอดีแล้วข้าวแลง
น้องโตเกียวเห็ดผัดกะเพราเนาะพี่น้องกินข้าวแรง
อืม
แม่นแล้ว
ผัดกะเพราหุงข้าวจำพอได้อันได้กิน
ข้าวสวย
กินข้าวสวยหอมโชยมาเลยพี่น้อง หอมตวดๆโลด
อิ่มผักอิ่มแน่พี่น้องบัดนี้น้องน้อยก็สิไปฮดผักก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ผักกำลังงามเลย
อืม อืมผักกำลังเขียวงามเนาะมักเล่นก็กำลังเป็นหลาย
มักเล่นนะ
มะเขือเทศสำกับปั้นนี่
อืม
จนกล่องทาย
บ่
อืม
เพิ่นแดงเพิ่นซุกพี่น้องสิพาไปกิน
คือบ่เอาไม้มัดใส่
อืมก็ว่าสิเอาไม้มัดใส่
เอาไม้มัดใส่ค้ำไว้มันก็
ตอกตอกตอกใส่แล้วก็มัด
เฮ็ดทางต่ำๆ
น้องน้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะพี่น้อง
ธรรมชาติมี
ใส่
ใส่
ประโยชน์
ขี้อันงัวมักบ่
ขี้งัวขี้งัวกับขี้ไก่
สุดยอด
อืม
ประมาณนั้นเลยพี่น้อง
เอา
พี่น้อง
หนาวพี่น้องเลย
<laughs> อย่างอีก
บ่ได้เสียใจเด้อพี่น้องเป็นหวัด
อ้าว
ก็เดี๋ยวอะไร
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเอา
นึกว่าร้องไห้ขี้มูกโปกแล้วเอาพี่น้อง
ส่วนสาวซุกผัดหนาวพี่น้องว่าสิไปอาบน้ำมัน
หนาวอะไรพี่น้อง
ได้นี่ เออ
เซ็นไว้ได้บอกมื้อนี้
เซ็นไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้
คนบ่มีคู่ขอเซ็นไว้ก่อนเด้อพี่น้องถ้าไผมีคู่ก็ อาบเด้อพี่น้องหนาวสำใดก็ต้อง
อ่า
เดี๋ยวสิเบิ่งว่าจักองศาเนาะ
อาบเนาะ
เดี๋ยว
ตอนนี้
ขอเซ็นไว้เบิดสามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
<laughs>
เจ้าว่าสี่นะบ่จักแม่หวา
แม่ว่าบ่แม่ว่าอาจตอนเที่ยง
โอ้
22 องศาพี่น้องตอนนี้นะ
แต่ว่ามันหนาวย้อนลมนะพี่น้องลม
อืม
กลางคืนแหละ
ลมเบิดมือ
ต่ำสุด 18 องศาเนาะ
อืม
ส่ำอยู่แอร์เนาะประมาณ
แม่นแล้ว
18
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย